สวัสดีค่ะ ชื่อว่านางสาวเจสสิกานพไทยสงฆ์หรือเรียกว่าครูเจสสิก้าก็ได้ค่ะ ปัจจุบันสอนเชลโลอยู่ที่ Peterson Institute ค่ะ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล เอก Classical Cello Performance แล้วก็เป็น Principal Cello ในมหิดล Symphony Orchestra ค่ะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งใน Scherzo International Music Competition ได้รางวัลที่สองใน Hong Kong International Performing Arts Festival and Music Competition ที่ไปแข่งในฮ่องกงค่ะ รางวัล Platinum ใน Thailand Music Competition รางวัลแชมเปี้ยนในสาขารวมวงในไต้หวัน International Music Competition และรางวัลแชมเปี้ยนในสาขาโซโล่และรวมวงใน Japan Music and Talent Competition นอกจากนี้ก็ได้รับเลือกเป็นตัวแทนจากมหิดลไปแสดงที่ Krzysztof Penderecki Academy of Music ในประเทศโปแลนด์ค่ะ รูปแบบที่ครูสอนนะคะก็จะเป็นเพลงคลาสสิก แต่ถ้าเกิดอยากได้เพลงป๊อปก็สามารถสอนเพลงป๊อปได้เหมือนกันค่ะ หลักสูตรที่ถนัดนะคะ ชื่อว่า Essential Elements ที่จะเริ่มโดยการใช้มือขวาในการดีดสายก่อนค่ะ ก็จะรับสอนตั้งแต่ beginner จน intermediate เลยค่ะ ครูก็จะสอนแบบเป็นกันเองนะคะ สอนแบบชิลๆ แล้วก็จะเน้นการปูเทคนิคให้แข็งแรงนะคะ เวลาเล่นเพลงยากๆขึ้นจะได้ไม่รับการบาดเจ็บค่ะ ถ้าใครสนใจอยากมาเรียนเชลโลกับคุณครูเจสสิก้าก็สามารถมาเรียนได้เลยที่ Peterson Institute ค่ะ